มาเร็วหมูเด้งมากินข้าวเร็ว สลามอะลัยกุมอะลัยกุมสลา ร้าน LAWA BUX บริการรับเติม Robux แบบกลุ่ม rate สาม ปุ่มเดียวกดเข้ากลุ่มรอ สิบห้า วัน ก็สามารถซื้อ Robux ได้ตลอดเลย และยังมีบริการ gift item ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits กดผลเติมเพชรในเกมต่างๆ rate หก และยังมีบริการเติมเพชรเกม Anime Defender ท่านผู้ชมก็สามารถไปใช้บริการ LAWA BUX ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
I just lost my dog. Then my brother taught me how to take the thing. I just lost my dog.
เปิดเซ็นเซอร์นะครับเดี๋ยวเจอของดีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจริงเหรอจริงเหรอเดี๋ยวของดีคืออะไรคนดู nudity ว้าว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  nudity นี่คือแบบว่าอืมสลามอะลัยกุมเลยนะคนดู
Wait, what's this for? He'll find out later.
เอ้าคนดูอยู่ดีมันมาจับฉีดยาอย่างนี้ไม่ได้ดิ เอ้าลุงอ่าเรียบร้อยอย่างนี้โดนแล้วดิเรียบร้อยตอนนี้ผมก็ต้องไปเอาของเพิ่มนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปเอาของเพิ่มเราเช็คดูได้ว่าตอนนี้เราต้องทำอะไรมั่งอะฮะนี่ เราต้องเอาก้อนเนื้อ brick ไปให้ลิลลี่ที่ drop box ตรงนี้ผมจะไม่ทำนะฮะก็คือมันเป็นของบริษัทแล้วเราจะไม่ให้เมียทำไมอ่ะ เธอจะกัดทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าตอนนี้ผมต้องเอาผักใช่ไหมผักกับ herb ไปโอเค herb แล้วก็ผัก อือสิ่งที่ต่อไปนะท่านผู้ชมเราต้องไปเพนกวินใช่ไหม คนดูพูดถูกใช่ไหมผมต้องไปเพนกวินเดี๋ยวเดี๋ยวเพนกวินมันต้องเอาปลาไปดิจิงโจ้จิงโจ้นะท่านผู้ชมจิงโจ้นะปลาหมอคางดำปลาหมอคางดำปลาหมอคางดำ
มีนะจิ้งจกอ่ะ จิ้งจกเธออยู่ไหน
เห็นไหมภารกิจ fail เนี่ยท่านผู้ชมตัวนี้ fail ละ ทีนี้เราก็มาตัดอาหารให้จิงโจ้ของเรานะครับเออที่วอลลบี้เออวอลลบี้จิงโจ้ต้องกินสองกิโล herb กับอันนี้ สองจุดเก้า มั้ง ไม่แย่ตอนนี้ผมมีอยู่เจ็ดกิโลครับ ผมต้องประมาณตรงนี้ สองกิโลอ่า ไม่เป็นไรหรอก กินเยอะก็คงไม่แย่ ว้ายหิวกันเปล่าหิวกันเปล่า มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วอุ้ยมามากันเต็มเลย มาเลยจ้ามาเลยจ้าเด็กๆมาเร็วมาเร็วอ้าว เพนนีฉันบอกให้กินข้าวไม่ใช่ให้อ้วก ไปกินข้าว โอ้ เอ่มชักจะไม่ดีแล้วฮะอย่างแรกเลยนะมันต้องเราต้องเอาเอ่ออุณหภูมิไปสำรวจจิงโจ้ก่อน ตัวนี้ปกติ โอ้ยอย่าเพิ่งไปไป โอเคยังสแกนทันอยู่ แต่ตัวข้างหน้าไม่ปกติฮะเฮ้ย เพนนีไม่ปกติ มองเพื่อนกินแต่ไม่กินข้าว เลขตัวอยู่ไหนอะโอเค เซลลี่ปกติทุกตัวตัวที่ไม่ปกติก็คือ เอ่อเพนนีเพนนีไม่สบายให้เอาไมค์ไปแต่ไม่รู้ทำไมถึงให้เอาไมค์ไปเช็คที่นี่แฮะ หนึ่งร้อยเอมี่หนึ่งร้อย แล้วก็ตัวโน้น ไอตัวนี้น่าจะบั๊กนะท่านผู้ชมดูดิมันไม่เดินแล้วเนี่ย ห่อเรียบร้อยซัมมี่เบิร์ดฟลอร์เฮ้ยมันรูปได้ด้วยไหมคนดูตัวนี้ รูปหัวหน่อย ไลน์นี้จบกี่โมงไม่รู้อ่ะมันไม่รู้มันจะนานหรือเปล่า จิ้มตูน้อย คนดูมันตรวจเลยไม่ได้อ่ะ อ๋อได้นี่ไงได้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 แต่ว่าบางตัวท่านผู้ชม นี้อ่าเรียบร้อย ขอบคุณจ้ะ อืม ฮะทุกตัวเลยเหรอคนดูทำไปเล่นโอเคทีนี้ก็ไปเรียบร้อย อือฮึ เก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว สองกิโลก็ประมาณตอนนี้เอ่อน้ำหนักทั้งหมดประมาณนี้ สองกิโลสี่แล้วก็ตัดผักไปหนึ่งกิโล โอ้ตัดเยอะไปแฮะเออเอามาเถอะ เอ้ยแล้วอ้วกใส่นั่นทำไมอ่ะ ไม่อร่อย โอเคแล้วก็เอาเลือดไปให้ ทั้งหกตัวเลยปะอ่าทีนี้ก็เหลือแค่รักษาเพราะว่าตอนนี้ไม่สบายนี่ไงท่านผู้ชมโอเคนี่ ไม่สบายกับเสียง ตรงแพนกวินแล้วก็นี่
ขี้ด้วย
ขี้ด้วยหรอ ไม่สบายเสียงขี้งั้นก็ต้องนี้ อ่าฮะเอ็น influenza นี่ไง influenza fever ไอแล้วก็ปวดกล้ามเนื้อนี่ไงแล้วเราจะมาดูตรงยานะท่านผู้ชมว่ามันเป็นแล้วว่ามันจะอยู่ตรงไหนอ่ะเพราะว่าผมจะหาทีละอันว่าเป็น influenza อะไรเงี้ยให้กินพาราเออเนี่ยหมอปกติทั่วไปเลยเนี่ย ยายาสามัญประจำบ้านไอ้น้องนี่ไงนี่ไงโอ้ influenza ไอ้น้อง จัดเลยครับ กี่ตัวนะโอเค เก่งมากจ้ะ อ่านี่นี่นี่ influenza แล้วตรงเนี้ยเพราะว่าเพนกวินพี่เป็นไข้เจ็บคอแล้วก็ปวดขี้เออขี้ไม่ออก หรือขี้บูด
ตายไหมเก่ง
จ้ะ reload กระสุนที่เอาไว้ฆ่าจี้ใช่หรอ มันก็ต้องอันนี้ดิ injection เนี่ย อันนี้นี่ lethal lethal ผมถือ lethal อยู่
สิ่งเดียวที่มันได้คือ
มันมีสามหัวใจด้วยคนดูมันหมายความว่าไงวะ
เธอมันต้องใช้สามนัดนะ
เอ้า แล้วทำไงอ่ะมันจะกินน้องเด็กๆไหมเนี่ย เฮ้ยมันโฉบอะไรอ่ะเฮ้ยมันโฉบแผ่น ไม่ ไม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอิ่มยากมากเลยอ่ะไม่ กลับเข้ารังแล้ว
ยิงสลบให้โดนก่อน
บั๊กเหรอ เอ้า ไม่ ไม่กูไม่เห็นไม่เดซี่ตายไอ้เหี้ย ไอ้ ควายเอ้ย
เธอเธอรีบ
เร็ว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 โอ้โหไม่มี reload ไว้น้อง ปุ้ง ตายไหม คุณดู คุณดู ว้า ไม่ปล่อยกู no โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ไอ้เชี่ย โอ้โหแล้วผมก็อ้วก เฮ้ย ยา no
เธอเหลืออีกสองใจสองใจ้
โอ
เธอสองใจอยู่ ไม่ใช่สองใจ
โอ้แล้วก็อ้วกตอนนี้มัน
มันกินหนูแน่เลยเธอ
เอออยากกินหยุดหยุด ว้า มันไม่หลับอ่ะ เฮ้ยคนดูผมใส่ยาถูกปะเนี่ย
เธอต้องยิงฆ่ามันเธอมียา
อ๋อนี่ไงมันหลับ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 
เธอมียาฆ่าแค่สองหลอด
เอ้ยเอ้ยคนดูยาฆ่าหมดแล้วทำไงอ่ะ
ครับ
ตายหมดแล้ว ไม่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 ต้องพูดอย่างนั้นเนาะ พี่พี่ต้องยิงยาสลบมันหนึ่งอะ ไม่โคโค่ โอเค เอาโคโค่ตายแล้วทำไมมึงบินอย่างนั้นน่ะ โอ้โหแม่งบินแบบ เชี่ยมากอีดอก เชี่ยมึงฆ่าโคโค่กูอีควาย เอ้ย
เข็มนึง คือ
เอาตายแล้ว ฮะ เออคนดูทำไมผมเก็บไม่ได้ผมต้องเอาที่สูบไปเหรอ
ตอกตัวที่เหลือ ประชากร
What the fuck ตอกตัวที่เหลืออะไรนี่ไงมิสตี้อ๋อเราเราไปเช็คใกล้ๆแล้วก็ไปดูได้เธอ อ๋อมิสตี้อยู่นิ่งๆนะ เอปกติละ กับ ล็อกกี้ไม่สบาย
อ่ะแล้วไอตัวเมื่อกี้มันไม่ติดเชื้อเหรอ
มันน่าจะปกติอ่ะ
แล้วทำไมมันถึงกลายร่าง
ไม่ไอพวกไม่สบายนี่คือไม่เป็นไร
เอาเหรอ
มันแค่ไม่ไม่สบายเฉยๆแต่ไอพวกที่กลายร่างก็คือน่าจะเป็นปรสิตที่เขาดูดมาเมื่อกี้
อ่า
โดนไล่ออกแน่นอนเลย ดูดิ no
เธอต้องเก็บศพมันปะ
no ไม่ต้องเก็บ เก็บไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แล้วมานี่ดิเออ ใส่ไวรัสแล้วก็ดูดไปเลย ต่อยไปซะ อ๋อนี่ไง supply เรียบร้อย แล้วไงต่อ อุ้ย โว้วโว้วโว้ว
ไปปะ
เนื้อ ไม่ดีกว่า ทิ้งเลย อ่าคิงคองหนึ่งกิโล <laughs> ไม่คิงคองต้องการ herb หนึ่งกิโลแล้วก็ โอ้ยมีเนื้อผสมมาด้วย เอาละครับพี่ หิวแล้วหิวแล้ว
เอาตูดด้วย ไม่อยากตั้งชื่อนะ
อืม ต้องมีชื่ออยู่แล้วมั้ง เอาแล้วเป็นไรอยู่คนเดียวอ่ะ นี่ไง ตัวนี้แน่นอนเลย จริงด้วยไอตัวนี้ไม่กิน แต่ปกติ
อู้อะ
อู้อาอะไรอีกอะ
อู้อะ
อ่าโอเคยังไม่ได้ไปส่ง แล้วก็ ตรวจเสียง
ที่มันเดินตาม
ขอสัมภาษณ์หนะครับอยู่ที่นี่สบายหรือเปล่าครับ
จ้ะ
อุ้ย
เยี่ยมไปเลย
ลุกขึ้นจะจะต่อยแล้วตูดเลือดมันจะต่อยผมวะเนี่ยคนดู โย what's up อุ้ยขอตรวจเลือดเนี่ยอ้าย
ถ้านอนคือแบบ ถ้านอนคือแบบ
อย่าต่อยผมนะครับอ้าย
ถ้าตรวจคือแบบ
มองแบบริสโหมาทำอะไรเหรอไอ้หนุ่ม อ๋อเราดูในกระเป๋าได้เธออ่าเอ้า ดูดไปสองรอบเลยเหรอเปเปอร์เปเปอร์ทอแล้วก็ เด็กสเตอร์ตรวจเลือดตรวจเลือดแล้วก็ โอเคส่งขี้เรียบร้อยตรงนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวจบแล้วเหรอ Heal Animal เสร็จแล้ว
มาแล้วเธอ
หุย ตูดใหญ่เกินเตรียมให้พร้อมยาสลบใช่ไหมเรียบร้อยยาสลบใช่เลย
ที่ไหนอ่ะ
พี่ไหนวะหาไม่เจอ
เนี่ย มาแล้ว
อย่ากินเพื่อนหยุดหยุด เอ่อยาเดทัล
ถ้ามันไปตลกข้างบนอ่ะ
ได้ได้ได้ยิงถึงยิงถึงยิงถึง โดนหนึ่ง ใส่กระสุน โดนสอง ยา อุ้ยคำรามใส่เฉยๆมองไม่เห็นมืดมากมันทำลายไฟหรอ โอ้ยอ้วกอ้วกทีนึงเฮ้ยผมจะตายแล้ว มืดอ่ะ ทีเดียวแค่ทีเดียวเองเว้ย โอ้เด็กเตอร์เจ็บเด็กเตอร์เจ็บ โอ้มันจะตายแล้วคนดูมันคานหมบเหรอ แอะเรียบร้อยตาย นี่ไงเด็กสเตอร์ไม่สบายน้ำกับขี้ แล้วโอ้โหเด็กสเตอร์เกือบตายนะผู้ชม อ่าตรงนี้กอริลล่านี่ตรงนี้ สบายหมดละเหลือแต่นี้เด็กเตอร์น้ำกับขี้ อ่าขี้งั้นก็ตรงตรงนี้ ต้องใช้ uncreative เอาอะไรเออคือ uncreative creative นี่ไงนี่อยากจะใช้เนี้ย ดูอย่างนี้นี่เองเรียบร้อยเรียบร้อย
ได้เวลานอนแล้ว
เฮ้ย ไม่
ได้เวลานอน
เด็กสเตอร์กลับมาก่อนนี่ไง
ได้เวลานอน
อุ๊ยอุ๊ย cutscene โอ้โอ้ผมไม่ไหวแล้วครับโอ้ยสั่นเงืองงัก ครับ
Paul, my friend, where are you? Come here. It's time to see how you fared during your probation.
ดูหน้ามันดีคนดูแบบ
Paul, tell Mother bon appetit.
อ้าว
ฮะ จบแล้วแล้วก็น่าจะบอกจุดจบด้วยแหละว่ามีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นมั่งเมียเราไม่ได้กินเนื้อคนแล้วเมียเราก็ไปแจ้งตำรวจว่าเราหายไปเราก็ไม่ได้ช่วยชีวิตสัตว์ทุกตัว เพนกวินตายสอง ending นี้เว้ยท่านผู้ชมทุกคนตายหมดเลยเว้ย
What the hell?
นี่ทุบหลังฝ่ามือคาราเต้ เอาศพ ศพซีเจก็โดนลากไปกินหมอก็โดนเอาไปกินสลบสลบอยู่ดีๆโดนเอาไปกินเฉยเลยพอที่มาจะตายเพราะปรสิตอยู่แล้วก็มาตายเพราะมาเตอร์อีกอย่าบอกนะผมต้อง continue อ่ะนี่ไง สัตว์ใหม่มาแล้วท่านผู้ชมโอเคหมูเด้งมีกี่ตัวดูสิ สามโอเคโอเค มาเร็วหมูเด้งมากินข้าวเร็ว สลามอะลัยกุมอะลัยกุมสลา โอ้แตงโมเต็มไปหมดเลยวะ ที่ให้ของกินมันเยอะเอ้ยมันไกลเกินไปเปล่าวะเอาล่ะกินเลยจ้า สุดสวย บุ๊บบ้าโซอี้ อย่างปกติ แบบเก็บทั้งสวนสัตว์โอ้ เดี๋ยวจะไปไลฟ์แบบ exclusive แบบ YouTube Short ดีวะแล้วก็ TikTok อะไรเงี้ยสองที่พร้อมกันโคตรเจ๋งนะ อยู่ซื่อๆอ้ายนี่จิ้มเลย จื้อ แล้วเราก็มาเช็คดูว่า ฮิปโปของเราเป็นอะไรหรือเปล่า ดูสิฮิปโป ฮิปโปโอเคเรื่องระบบน้ำกับระบบท้องนี่เราต้องใช้ Uncreative Creative Uncreative Creative ถ้าให้ผมเดานะไม่ใช่ นี่ใช้อันนี้ สองอัน โอ้ยหมดเลยว่ะ ไหนบอกแม่มันไม่กลายพันธุ์วะใครบอกว่ามันไม่กลายพันธุ์วะ แต่แรกๆแม่งกลายพันธุ์โชว์ผมเลยเนี่ยคนดู อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันไม่หลับอ่ะ หลับดิหลับดิหลับดิหลับหลับหลับ เอา เฮ้ย โอ้โหอ้วกไหมเนี่ยอ้วกไหมเนี่ยอย่าอ้วกนะ เออ ไปนอนไปนอนไปนอน มันต้องนอนเป็นที่มันนอนกับพื้นไม่ได้อ่ะ ดีนะฮิปโปมันวิ่งไวอะท่านผู้ชม หนึ่งรอบ สองรอบ เอ้า ต้องรอมันอันนี้เหรอ เออตายไปเรียบร้อย อ้าวเดี๋ยวผมเอาอะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะ เรียบร้อย